ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ถ้าใครบอกว่าเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดก็คืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครอ่าเอาละมาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายทายทักกันวันนี้เราจะมาทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคย การทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากลทำนายตามหน้าไพ่ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับเออทำนายตามหน้าไพ่เลย และการเสี่ยงทายนี้จะไม่ใช่การฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เป็นการทำนายพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วมารอลุ้นดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมอ่านี่คือเสน่ห์ของการพยากรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาดูหัวข้อเบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคย เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า เขาอยากได้คุณเป็นแฟน เออเขาคือใครเขาคนไหนทำไมถึงอยากได้คุณเป็นแฟน จะใช่คนที่คุณเล็งไว้หรือไม่ใจตรงกันไหมหรือจะเป็นความเซอร์ไพรส์อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Hermit โอ้กำลังอยากจะอยู่ในความสงบหรือเปล่า ช่วงเวลานี้ไพ่ฤาษีออกมาใบแรกเลย ความเป็น The Hermit นี่เป็นตัวแทนของราศีกันย์ก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ก็แล้ว แต่แม้แต่เหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะไม่ว่าจะเป็นกันยายนที่ผ่านไปแล้ว หรือกันยายนที่กำลังจะมาถึงก็แล้วแต่ราศีกันย์เด่นมาก แต่ราศีอื่นก็ดูได้นะครับการดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้ไม่ได้ล็อกสเปค ราศีนะสามารถดูได้ทุกธาตุดินน้ำลมไฟราศีทุกราศีทุกท่านดูได้หมดเลยไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดดูได้ทุกราศีหากมีราศีใดเด่นขึ้นมาผมจะกล่าวถึงแบบนี้อ่า The Hermit ก็เป็นราศีกันย์โดดเด่นขึ้นมาหลายท่านกำลังอยากจะอยู่ในความสงบมีบางท่านคิดปลีกวิเวกคิดจะหลีกลี้หนีห่างผู้คนเพราะว่าอาจจะเป็นความเบื่อหน่ายนะ อาจจะมีความเบื่อหน่ายบางประการเช่นความมากคนมากความหรือว่าเบื่อที่ทำงานเบื่อเพื่อนสนิทมิตรสหายคนรอบข้างเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้หรือแม้แต่บางท่านมีความคิดอยากไปปฏิบัติธรรมอยากละทางโลกบางคนถึงขั้นอยากบวชถูกไม่ถูกเออแต่อาจจะยังทำไม่ได้เพราะว่าด้วยมีหน้าที่รับผิดชอบต้องทำหลายอย่าง งานการก็ต้องทำภาระทางบ้านก็มีดูแลพ่อแม่ดูแลญาติพี่น้องอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับที่บางท่านอยากสงบจิตสงบใจแม้กระทั่งอยากบวชแต่ยังทำไม่ได้ สิ่งที่แนะนำตามหน้าไพ่ตอนนี้คือคุณสามารถปฏิบัติธรรมง่ายๆที่บ้านไปก่อนนะทำไปก่อนทำไปพลางๆได้ก็คือทำใจให้สงบนะการปฏิบัติธรรมสถานที่ยังไม่สำคัญเท่าใจเออต่อให้คุณเดินทางรอบโลกถ้าใจคุณไม่สงบมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านแล้วทำใจให้สงบได้ อันนี้ความสงบก็เกิดขึ้นแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำนะลองดูไม่เสียหายปฏิบัติธรรมทำที่ไหนก็ได้ตามสะดวกขอเพียงใจสงบเออโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วจะยังไงต่อไป ใบแรกมาก็ฤาษีละ ถ้ามีคนมาจีบคุณคุณจะเอาเขาไหมเนี่ย <laughs> เขาอยากได้คุณเป็นแฟนเขาคือใครอ่าโอ้มาแล้วอัศวินดาบ Knight of Swords คนคนนี้อยากได้คุณเป็นแฟนมากๆสอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะไพ่ก็บอกเราตรงไปตรงมานะครับอัศวินดาบคนคนนี้กำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณนะพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นในทางปฏิบัติหรือว่าจะเป็นในทางจิตใจก็แล้วแต่บางคนอาจจะถูกจู่โจมเข้ามาจีบแบบรุกเลยนะถูกรุกเข้ามาจีบหรือบางบางท่านอาจจะเจอคนมาแอบชอบความเป็นอัศวินดาบนี้สามารถแสดงออกทั้งทางกายและทางใจบางคนไม่กล้าแสดงออกแต่ในใจรุ่มร้อนอยากเข้าหาคุณใจแทบขาดแบบนี้และคนธาตุลมก็เด่นนะครับมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคนธาตุลมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเขาอยากเข้าหาคุณใจจะขาดแล้วตอนนี้เขาจะมาได้ไหมเนี่ยแล้วเขาคือใครเอางี้ดีกว่า ดูก่อนว่าเขาคือใครเออ สิบเหรียญ Ten of Pentacles ความอุดมสมบูรณ์มาขนาดนี้ต้องทำนายว่าเป็นคนกันเองมีความรู้จักมักจีกันเป็นอย่างดีหมายความว่ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเป็นไปได้ว่าคนนี้รู้จักคุณเป็นอย่างดีเป็นเพื่อนกันโดยตรงอยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันอาจจะแอบชอบกันมานานแล้วหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนที่เจอคุณจากงานพบปะสังสรรค์ประชุมสัมมนางานกิจกรรมงานมงคลใดๆก็แล้วแต่ทุกรูปแบบงานมงคลทุกรูปแบบนำพาคนนี้มาให้รู้จักคุณนะครับและจะยิ่งโดดเด่นถ้าอยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกันอยู่แล้วนำพาโชคดีมาให้กันและกันนำพาสิ่งดีๆมาให้กันและกันคุณเจอเขาคุณก็โชคดีเขาเจอคุณเขาก็โชคดีต่างเป็นความโชคดีซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับคนกันเองนี่แหละรู้จักกันแล้วย้ำว่ารู้จักกันแล้วถ้าเป็นคนอื่นคนไกลที่ไม่รู้จักกันมาก่อนหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างชาติทักมาจีบอะไรแบบนี้ระวังโดนหลอกนะครับถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนระวังโดนหลอกต้องรู้จักกันแล้วเท่านั้นคนคนนี้เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่รู้จักกันแล้วอยู่ในกลุ่มญาติสนิทมิตรสหายหรือคนในแวดวงการทำงานอ่าโอเคมาดูกันต่อนะอ่าอีกอย่างหนึ่ง เกือบลืมธาตุดินก็เด่นอ่าเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟผมไม่อยากย้ำมากอ่าเน้นย้ำมากเพราะว่ามันสามารถออกมาได้ทุกธาตุดินน้ำลมไฟมีโอกาสออกมาได้ครบแต่ถ้าธาตุไหนเด่นเป็นพิเศษผมก็จะกล่าวถึงสักหน่อยนะครับเออแล้วก็เออ คนกันเองเนี่ยแหละที่อยากได้คุณเป็นแฟน ขอดูลักษณะเขาหน่อยสิเขามีลักษณะเด่นเป็นยังไงบ้าง โอ้สามไม้เท้า ธาตุไฟธาตุไฟเด่นวิสัยทัศน์ดีมีความเป็นผู้นำเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นผู้นำองค์กรหรือมีตำแหน่งที่เป็นเกี่ยวกับงานบริหารเออเป็นนักธุรกิจนักบริหารเจ้าของกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ต้องใช้ความเป็นผู้นำใช้ความเป็นนักวิเคราะห์เอออะไรแบบนี้ก็ได้นะเป็นแนวแนวนักวิชาการก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในแวดวงสาขาใดก็แล้วแต่คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานใช้สมองใช้ความคิดใช้การวิเคราะห์ใช้วิสัยทัศน์อะไรแบบนี้โดดเด่นนะผู้ที่ทำงานสื่อสารก็เด่นเช่นกันและแน่นอนว่าธาตุไฟก็เด่นมาเชียวคนนี้อืมเขามีลักษณะอย่างไรเพิ่มเติมอีกไหม ขอให้ไพ่บอกเพิ่มเติมทีนะครับ คุณจะสังเกตได้ยังไงว่าเขาอยากเป็นแฟนคุณเขาอยากจะมาจีบคุณ โอ้สามเหรียญโอเค คนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงจริงๆดังกล่าวไปแล้วชัดเจนแจ่มแจ๋วเป็นคนที่เจอกันมาโดดเด่นคุณเคยทำงานร่วมกับองค์กรใดๆหรือประชุมสัมมนาใดๆจัดกิจกรรมใดๆทำโปรเจกต์ใดๆกับคนหมู่มากแล้วมีทีมงานหรือไม่เออทีมงานทีมประสานงานผู้ดูแลกิจกรรมต่างๆอะไรแบบนี้คนที่เกี่ยวข้องกันมาจากกิจกรรมเหล่านี้แหละที่จะมารักคุณชอบคุณอยากได้คุณเป็นแฟนจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีความ friendly อัธยาศัยดีเข้ากับคนหมู่มากได้เป็นอย่างดีการรู้จักเขาจะทำให้คุณมีสังคมกว้างขึ้นได้ด้วยอืมไม่ธรรมดา ดูกันต่อนะครับแล้วก็ เขาจะทำยังไงต่อไปคนคนนี้ อืม <laughs> ไพ่ก็รู้ใจเรานะอัศวินถ้วยเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะมาจีบคุณเขาจะเดินหน้าจีบคุณนะอย่างสุภาพนุ่มนวลใจเย็นอัศวินถ้วยแม้ตอนแรกจะมีอัศวินดาบบ่งบอกถึงภาวะจิตใจของเขาที่อยากเข้าหาคุณใจแทบขาด แต่ในทางปฏิบัติเขาจะมาจีบคุณอย่างสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลไม่กระโตกกระตากเชื่อว่าเขาเองก็คงกลัวคุณตื่นตกใจจึงไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามนะครับขอให้สบายใจได้เลยว่าคนนี้จะมาดีมายื่นความสัมพันธ์ดีๆมามอบถ้วยให้เนี่ยตามภาพเลยอัศวินถ้วยมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้จุดสังเกตคือเขาจะไม่เบียดเบียนคุณไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้คุณไม่มารบกวนการเงินของคุณไม่มาโอ้ยยืมเงินหน่อยขอเงินหน่อยไม่มีนะครับใครมาขอผลประโยชน์ขอเงินขอยืมเงินหรือให้โอนเงินอย่าไปทำตามเขานะครับใครมารบกวนมาเบียดเบียนแสดงว่าไม่จริงใจบล็อกทิ้งไปเลยคนดีๆเขาจะไม่เบียดเบียนกันและเขาจะเข้ามาหาคุณด้วยความเป็นน้ำใสใจจริงเขาจะไม่รบกวนคุณแน่ๆแล้วก็มีโอกาสที่จะมีของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยอาจจะเป็นของชอบของคุณอาหารการกินหรือแม้แต่การชวนไปดินเนอร์ชวนไปรับประทานอาหารอาจจะไปไปเป็นหมู่คณะก่อนนะอาจจะไปเป็นหมู่คณะก่อนยังไม่ได้ไปกันสองคนอะไรแบบนี้ตามลำพังอาจจะมีการไหว้วานคนรู้จักไหว้วานกลุ่มเพื่อนเออชวนเธอมาหน่อยซิชวนคุณมาหน่อยซิอะไรแบบนี้ไปกันเป็นหมู่คณะก่อนจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เริ่มต้นแบบนี้ได้แล้วก็ยังไงต่อ คนนี้จีบแน่เขาอยากได้คุณเป็นแฟนเออ เขาจะทำยังไงต่อไปสิ่งที่เขาทำจะโดนใจคุณไหม โอ้โหสี่เหรียญ Four of Pentacles เอ็นดูเลย ดูเหมือนว่าคุณยังไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณมากช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว สอดคล้องกับไพ่ฤาษีใบแรกนะ Hermit ที่ออกมา มีทั้ง Hermit ทั้งสี่เหรียญเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว ใช้ความคิดตามลำพังเงียบๆ หรือแม้แต่มีปัญหาส่วนตัวที่ไม่อยากบอกใคร หรือบอกใครไม่ได้อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ คุณอาจจะยังไม่ตอบสนองเขาสักเท่าไหร่ มีความเป็นไปได้ด้วยว่าคุณกำลังวางแผนวางแผนจะสร้างอนาคตบางอย่างของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่กิจการใหม่หรือทำกิจกรรมเสริมอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักมากมายนัก คุณรักตัวเองมากตอนนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นเรื่องดีคนเรารักตัวเองก่อนจะไปรักใครเออประมาณนี้ ถึงเขาจะอยากได้คุณเป็นแฟน ถึงเขาจะมาจีบคุณ แต่ถ้าคุณรักตัวเองคุณดูแลตัวเองก่อนได้ก็เป็นเรื่องดีนะตอนนี้แล้วก็อ๋อ ราชินีเหรียญยินดีด้วย เขามองคุณดีมาก เขายกย่องเชิดชูคุณมาก ในสายตาเขาคุณคือราชินีเหรียญเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้ว แต่พลังงานรวมดูได้หมดนะครับ ครอบคลุมได้หมด ตีความไปในทิศทางเดียวกันได้เลยว่าเขาชื่นชมคุณมาก เขายกย่องคุณมาก เขามองคุณดีมาก นี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองใบนี้ราชินีเหรียญออกมา ถ้าคุณผู้หญิงหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้แม้แต่ได้มาดูคลิปนี้ คุณจะได้รับการยกระดับฐานะทางสังคม มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซ มีโอกาสได้รับการเชิดชูเชิดหน้าชูตา ถ้าคุณผู้ชายเสี่ยงทายได้ใบนี้หยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้ คุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ซึ่งผมย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่การนั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยง นารีอุปถัมภ์คือคบหาสุภาพสตรีแล้วโชคดี หรือมีโชคดีจากสุภาพสตรีก็ได้เช่นกัน ได้รับการสนับสนุนอะไรแบบนี้ ที่แน่ๆเขามองคุณดีมาก แล้วมีโอกาสคบหากันแล้วเจริญรุ่งเรืองด้วยอ้าวไม่ธรรมดานะมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อืมยังไงต่อไปละเนี่ยเขาอยากได้คุณเป็นแฟน คุณจะใจอ่อนไหมเออ <laughs> ไม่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 ยังไม่ใจอ่อน เออดี เข้มแข็งไว้ก่อนอ่าเอาตัวเองก่อน รักตัวเองมากๆก่อนอ่าใบนี้ออกมานะครับเจ็ดไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคุณมีภาระอื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องความรัก ที่คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันทั้งเรื่องการงานเรื่องผู้คนอะไรก็แล้วแต่จุกจิกจอกแจ๊กเยอะแยะไปหมด คุณยังไม่มีเวลาให้ความรักณช่วงเวลานี้ถูกไม่ถูก เว้นแต่บางท่านนะ ถ้าบางท่านแบ่งเวลาเก่งๆ หรืออาจจะมีความแอบเหงาบ้างก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ละบุคคลไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ แต่ใบนี้ออกมาค่อนข้าง confirm ว่า คุณจะยังไม่ใจอ่อนให้เขาง่ายๆ แต่คุณก็ไม่ได้ปฏิเสธเสียทีเดียว มีแนวโน้มที่เขาจะตรงสเปคคุณด้วยเพียงแต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่เอื้อสักเท่าไหร่ตอนนี้ถูกไม่ถูก เออ เหมือนกับมีภาระอื่นต้องทำก่อนมีงานต้องทำอะไรแบบเนี้ย ฉันยังยุ่งอยู่ยังไม่อยากวุ่นวายกับใครอะไรอย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้ตอนนี้เป็นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อสิเราจะยังไงต่อไป เขาจะจีบคุณสำเร็จไหมเนี่ย เออ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนแล้วเขาจะจีบคุณสำเร็จไหมอ่า โอ้โหห้าถ้วย คอตกเลย มีโอกาสที่คุณจะไม่ใจอ่อนจริงๆด้วย แล้วก็อาจจะต้องให้เขารอไปก่อน ใบนี้ทำนายอีกอย่างหนึ่งนะ มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแย่เสมอไป อาจจะเป็นการดูดูกันไปก่อนก็ได้ หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมได้ว่าทั้งคุณและเขาต่างก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาในอดีตทำให้ไม่อยากตัดสินใจอะไรปุบปับฉับพลัน กลัวจะผิดพลาดเหมือนในอดีตถูกไม่ถูก เออ ประมาณนี้เป็นไปได้นะที่ว่าคุณกับเขาจะดูดูกันไปก่อน เขาอยากจีบก็จีบไป เออ อยากจีบก็จีบไป ส่วนคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปตามปกตินะครับ ทำงานทำการอะไรไป ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่คืบหน้ารวดเร็วทันใจนัก แล้วมันจะยังไงต่อไป จะลงเอยกันได้ไหมเนี่ย เออ เขาอยากได้คุณเป็นแฟน แล้วจะลงเอยกันได้ไหมนะ โอ้โหโอเคดี ชัดเจน มีโอกาสลงเอยกันได้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถึงจุดที่เหมาะสม Judgment ไพ่คำพิพากษาใบนี้หมายถึงทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้น และสิ่งดีๆจะมาในเวลาที่เหมาะสม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องรีบ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนก็ให้เป็นเรื่องของเขา เขาอยากจะจีบคุณก็ให้เป็นเรื่องของเขา ให้เป็นหน้าที่ของเขา คุณมีหน้าที่ทำตัวตามปกติใช้ชีวิตให้มีความสุขไปตามปกติ ไม่ต้องต่อต้าน แต่ก็ยังไม่ต้องตอบรับอะไรมากมาย ดูดูไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน สิ่งที่ดีจะมาในเวลาที่ถูกที่ควรนะครับ สิ่งที่ดีจะมาในเวลาที่ถูกที่ควร ทำอะไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอด ภาระอื่นๆของคุณจะคลี่คลาย และคุณมีโอกาสได้มิตรใหม่ที่ดีด้วย ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่จะไม่รวดเร็วทันใจนัก บุคคลลักษณะดังกล่าวอยากได้คุณเป็นแฟนและจะพยายามมาจีบคุณ ที่เหลือเอาไม่เอาชอบไม่ชอบอยู่ที่คุณแล้วนะครับ ประมาณนี้โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ